อากาศสวัสดีครับกราบสวัสดี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านนะครับ อาครับมาพบมาเจอกัน ครับกับแอดวิไลนะครับคือเก่าเหมือนเดิมกับเสาร์ของวันที่สิบสามครับวันศุกร์ เป็นวันเสาร์หน่อยกันแล้วนะครับ สำหรับ มนุษย์เงินเดือน นะครับผู้ทำงานข้าราชการเพื่อก็จะได้หยุด เสาร์อาทิตย์กันอีกแล้วนะครับอาทิตย์หนึ่งนะครับปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บข้าวเดียวนะครับ วันเวลาบอถาภัยอีหลีนะครับ น้ำไหลไม่คอยท่าวันเวลาไม่คอยใคร ฉันใดก็ฉะนั้น อ่านะครับ รีบประชุดเอามือหลานประสานเอามือแฟนแห่แหนกันเข้ามา โอ้ว่าวพ่อปั่นสมัยนางเล่นะครับ แอดวิไลท่านสมัยนั้นนะครับ บัตรละห้าบาทนะครับเขาเบื้องนางเล่สมัยนั้น หนังล้อมผ้า เสียงรถโฆษณาประชาสัมพันธ์โอ้ยดีใจครับ คุณพ่อคุณแม่ บัตรละห้าบาทผู้ใหญ่ห้าบาทเด็กสามบาท นะครับ เอาครับ บ้านเดือนปีเคลื่อนเร็ว ไวเหมือนโกหกปับแปบปับแปบ เข้าสู่เดือนสุดท้ายของปีหกเจ็ดนะครับนั่นคือเดือน ธันวาคมครับ แนวทางตัวเลขเศร้านี่คลิปนี้เป็นแนวทาง ของพ่อกล้วยนะครับชุดเลขเกิด ล่างอย่างเดียวครับไม่เกี่ยวกับบน อ่ะเราเอาชุดล่างไปก่อนเดียวจังใดพ่อกล้วยสรุปชุดบนมา ทางแอดวิไลจะลงให้ทันทีนะครับ อ่ะครับมื้อนี้ถือว่าเป็นวันที่สิบสามแล้ว เข้าสู่โค้งสุดท้ายอย่างเต็มรูปแบบ อ่าได้แน่นอนนะครับคุณพ่อคุณแม่คือแอดวิไลบอกนะครับ สุดสรุปโค้งสุดท้าย ทุกสำนักที่ชนกัน แล้วก็อันดับหนึ่งถึงอันดับห้าได้แน่นอน เอาครับฝากแชร์ออกไปนะครับแนวทางตัวเลขของพ่อกล้วยชุดเลขเกิดชุดล่างนะครับ อ่าสำหรับชุดเลขดับห้องปล่อยไปแล้ว ดับล่างของพ่อกล้วยถือว่าดับอยู่หลายงวดติดแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่ยังไม่หลุด แต่ว่า ดับบนพ่อกล้วยเบรกไป สองสาม งวดแล้วนะครับยังบ่ทันได้ปล่อยออกมานะครับ เพราะว่าคุณพ่อต้องรีแลกซ์สูตรใหม่กันเลยสำหรับ ชุดดับบนนะครับ อ่ะคุณพ่อคุณแม่ ช่วงพูดคุยกันอยู่นี่นะครับก็คงจะเตรียมสมุดปากกาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวแอดวิไลจะพาคุณพ่อคุณแม่เบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับของพ่อกล้วยอ่ะเดี๋ยวปรับมุมกล้องนิดนึง อ่ะเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่จะเห็นตัวเลขแนวทางบอชัดนะครับ อ่า มาเบิ่งกันได้มาแล้วนะครับ เข้ามาเริ่มจากเลขวิ่งกันก่อนนะครับ คุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลยนะครับเลขวิ่ง ครับเลขวิ่ง อางวดนี้พ่อกล้วยนะครับสำหรับชุดล่างนะครับพ่อกล้วยวิ่งมาที่ สองกับหนึ่งนะครับ สองกับหนึ่ง เบิ่งให้ดีนะครับ วิ่งมาที่สองกับหนึ่ง ต่อไปครับ มาเบิ่งหลักสิบ ครับหลักสิบ หลักสิบพ่อกล้วยได้มาครับ อ่าหนึ่ง สอง สามนี่คือหลักสิบนะครับ หลักสิบได้หนึ่งสองสาม ต่อไปครับ หลักหน่วย ครับหลักหน่วยได้มาที่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นี่คือหลักหน่วยนะครับคุณพ่อคุณแม่ ได้หกตัว แต่ว่าพอกล้วยนะครับ วงกลม จับคู่นะครับวงกลมให้แค่สามคู่แค่นั้นนะครับ เอามาเบิง ชุดจับคู่กันก่อนนะครับมีทั้งเบิดทั้งมวลพ่อกล้วยจับมาแค่เจ็ดชุด เริ่มจากคู่แรกครับ อ่าสองห้า ต่อไปครับ สอง หก ต่อไปครับ สอง เจ็ด ต่อไปครับ หนึ่งห้า หนึ่งเก้า สองแปด คู่สุดท้ายครับคือสอง ศูนย์ ครับมีแค่นี้ นะครับคุณพ่อคุณแม่เตรียมแคปหน้าจอกันเลย นะครับนี่คือตัวเลขแนวทางของพ่อกล้วยนะครับ ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน นะครับวิ่งสองกับหนึ่งนะครับคุณพ่อคุณแม่สองกับหนึ่ง หลักสิบได้หนึ่ง สอง สาม หลักหน่วยครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นั่นคือหลักหน่วยนะครับ พ่อกล้วยจับมานะครับมีเจ็ดชุด อามือนี้พ่อกล้วยเน้นย้ำให้เลยนะครับเพราะว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับมือนี้เป็นวันที่สิบสาม อ่ะสรุป สรุปให้วันที่สิบสาม มือสรุปนะครับ ลงวันที่ไว้พร้อม สรุปวันที่ สิบสามครับมือนี้ ธันวาคม หกเจ็ดนี่คือมือสรุปนะครับ อามาเบิ่งตัวเน้นย้ำกันนะครับอ่าเนี่ยแอดวิไลกะ อ่ามาชูนขากล่องมาต่ำขากล่องแล้ว อาจับคู่ครับมีสองห้า สองหก สองเจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งเก้า สองแปด สองศูนย์นะครับ อ่าพ่อกล้วยวงกลมเน้นย้ำมาให้แค่สามคู่ คู่แรกครับคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดีคือสองห้าครับคู่แรก สองหกครับ แล้วก็สองเจ็ด อ่ะที่เหลือ บ่ได้ตัดทิมนะครับคงจะเป็นตัวร่อง หนึ่งห้า หนึ่งเก้า สองแปด สองศูนย์นะครับพ่อกล้วยวงกลมให้แค่ สามคู่นะครับคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี อ่าสามคู่ครับคือ สองห้า สองหก สองเจ็ด ถ้าตามเบิ่ง ที่พ่อกล้วยเด่นย้ำคงจะ เลขวิ่งคงเด่นสองแน่นอนนะครับคุณพ่อคุณแม่เด่นสองแน่นอนนะครับ เอาครับสามคู่แขนแขน เน้นๆกันเลยสำหรับ ล่างอย่างเดียวสรุปให้วันที่สิบสามครับ แนวทางของพ่อกล้วย อาคลิปนี้แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไป นะครับคงจะพาบูหาเกาซีไปทำธุระกันก่อนช่วงบ่ายๆกลับมาพบเจอกับแอดวิไลคือเก่าเหมือนเดิม อยู่ดีมีแห้ง ร่างกาย สุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ